มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน มาดามบ้านนา
สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่าน คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ หลังเลิกงานวันนี้วันจะพาทุกคนมาทำอะไรแบบง่ายๆก่อนนอน วันนี้นะคะ วันมาถึงบ้านเวลาประมาณทุ่มหนึ่ง เราจะทานอะไรหนักๆไม่ได้แน่ๆ พร้อมกับเรามีครัวใหม่แล้ว ทุกท่านก็จะได้เห็นเมนูอาหารการกินของมาดามบ้านนาสวีเดนบ้างนะคะ ส่วนวันนี้เมนูเบาๆ เราจะกินอะไรไปชมจ้า ถ้าทุกคนยังคงจำได้ตอนนี้นะคะวันกำลังอยู่ในช่วงเคลียร์ครัวด้วยค่ะ วันก็เอาของมาล้างเพื่อที่จะเก็บเข้าตู้นะคะ สามีก็จัดแจงเอามารอเราเลยว่าเราจะต้องล้างอะไรบ้างนะคะ ล้างเสร็จแล้วก็เออหาอะไรทานนิดหน่อย ถ้าทุกคนยังจำได้วันมีแหนมเห็ดดำนะคะ ทุกคนที่เราทำไว้สองกระปุก วันเหมือนที่วันบอกค่ะ ถ้าเราใส่ตู้เย็นนะคะ เขาว่าเก็บได้เป็นปีแต่สำหรับวันเองไม่เคยทำเยอะค่ะ จะทำแค่พอกินนะคะ อืม อร่อยมาก อันนี้ก็คือผ่านมาแล้วประมาณเดือนครึ่งเกือบสองเดือนค่ะ จากคลิปที่เราทำแหนมเห็ดนะคะ อืม อร่อยมากทุกคน มีความหนึบหนึบวันไม่ได้จัดเตรียมอะไรไว้ก่อนล่วงหน้านะคะ ให้ทุกคนดูคลิปยาวๆไปด้วยกันเลยก็อันนี้ยำได้ประมาณสามรอบนะ เพราะว่าหนึ่งกระปุกอะมีมีเห็ดเยอะมาก กินได้เท่านี้นะคะ หลังหลังเลิกงานก็คือไม่อยากกินเยอะค่ะ เท่านี้พอนะคะ ชิมชิม เราเหลือไว้ยำได้อีกสองรอบเลยค่ะ
Who you talk to?
Talk with myself.
Are you a ghost?
Visa e visa alla um, svamp och jag ser det att smakar så gott. เดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องยำกันค่ะ
หากวันนี้จะเป็นอีกวัน ที่เราเอื้อมมือคว้ามันไม่ถึง เป็นแค่เพียงวันหนึ่ง ซึ่งไม่นานจะผ่านไป
อ๋อค่ะ Såpa. Kasta. เสร็จแล้วค่ะ มาชิมกัน อันนี้เป็นน้ำใบเตยนะคะ วันต้มแล้วใส่ช่องฟิตไว้ค่ะ แต่ว่าอากาศหนาวแบบนี้ กินชาน่าจะดีกว่านะคะ ใครรู้บ้างว่าน้ำใบเตยที่เราต้มไว้สามารถเอามาอุ่นเป็นชาได้ไหมคะ ชาใบเตยทำยังไงคะ แบบสะดวกสะดวกกินง่ายๆ แต่ตอนนี้เรามากินยำเห็ดกัน ยำ ยำ อ่า แหนมเห็ดค่ะ อันนี้เป็นเห็ดดำ เห็ดดำทำแหนมเห็ดอร่อยมากเลยนะคะ อืม กินกับหอมแดง แรดิสค่ะ ผักกาดขาว อร่อย เอาว่าเอามายำนิดเดียวนะคะ ท่าทางจะกินไม่หมดเด้อ รสชาตินะคะ ก็เหมือนยำแหนมเห็ดทั่วๆไปค่ะ ตอนอยู่เมืองไทยเคยทำแหนมเห็ดนางฟ้าแล้วนะคะ ก็รสชาติประมาณนี้เลย คือมันอร่อยสำหรับคนที่ชอบ อ่า กินเห็ดมากกว่าค่ะ เสียงเริ่มเงียบละ อืม เอามือคือจะดีกว่า อืม แซ่บคักพี่น้องเอ้ย แซ่บตรง รสชาติเผ็ดๆเปรี้ยวๆของยำแหนมนะคะ แล้วก็ได้กินผักหลายๆอย่าง วันลืมไปแล้วว่าใครเนาะบอกว่า หอมแดงกินได้ด้วยเหรอ <laughs> กินเป็นผักแกล้มได้ด้วยเหรอ วันนะคะ กินหอมแดงเพราะว่า เคยไปกินก๋วยเตี๋ยวเฝอ เฝอเนาะ แถวชัยภูมิ อุบลหนองคายค่ะ แล้วก็ บางร้านจะมีหอมแดง กับพริกสดวางไว้ มันก็เลยกินก๋วยเตี๋ยวแล้วกินหอมแดง คือ เป็นคนที่ชอบกิน ผักรสจัดๆเหม็นๆแรงกลิ่นแรงๆ <coughs> เผ็ดๆ สำลักพริกนะคะ พอได้ลองกินหอมแดงเป็นผัก อือหือ อร่อยเลยทุกคน หลังจากนั้นนะวันกินหมดเลย กินหอมแดงกับทุกอย่าง กินหอมแดงกับส้มตำ กินหอมแดงกับ อืม อะไรนะ ที่มันกินข้าวคลุกพริกป่นน้ำปลาร้า กินหอมแดงกับก๋วยเตี๋ยว กินหอมแดงกับ ทุกอย่างเนาะ พี่ๆน้องๆเคยเห็นวันกิน ส่วนอันนี้มันเป็นหอมแขกนะคะ มันจะมีความหวานหวาน แล้วก็ฉุนน้อยๆ อืม เลิกงานมันจะกินได้นิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวนี้ขอให้รสจัดๆไว้ก่อน เลยน่าจะกินได้แค่ครึ่งเดียว ช่วงนี้อยู่ในช่วงคริสต์มาสค่ะ เมื่อกี้พอวันทำยำแหนมเสร็จสามีก็มาวุ่นวาย <laughs> สามีวันเขา <coughs> เจอพริกเข้าไปเผ็ดเลย เขาอาทิตย์นี้เขามีวันหยุดเยอะกว่าวันค่ะ เขาก็เลยเตรียมนู่นเตรียมนี่เตรียมของให้วันล้าง แล้วก็เมื่อกี้ คือเขาอะเป็นคนเป็นคนอย่างหนึ่งที่เราต้องเข้าใจนะคะ ชอบโชว์เมียว่าตัวเองทำอะไรบ้าง ส่วนเมียกลับมาจากทำงานเหนื่อยๆ เมียเหนื่อยมาก เมียอยากกินอะไร เราก็อาบน้ำนอนกันทุกคน ส่วนสามีก็จะมาจัดนู่นจัดนี่โชว์นู่นโชว์นี่ให้ดูว่าเขาทำอะไรในแต่ละวันค่ะ ก็เลยได้ยินเสียงสามีวันกอกแกกกอกแกก เดินผ่านหน้ากล้องบ้างนะคะ อืม อืม ขออนุญาตไปเอาของอย่างหนึ่ง แคบหมู <laughs> สู้ๆ อืม เข้ากันสุดๆ แคบหมูแบบนี้ที่สวีเดนขายเป็นขนมนะคะทุกคน เขาจะเขียนว่าหนังหมูกรอบ วันมาเจอเขาขายนะ ดีใจมาก เพราะว่าเราจะได้มากินกับส้มตำกินกับอะไรแบบเนี้ย แล้วสามีวันเวลาเห็นวันกินแคบหมูกับข้าว เขาจะแบบ <laughs> มองภรรยาด้วยสายตาน่าเวทนา แล้วบอกว่าเธอซื้อกับข้าวกินอะไรที่เธออยากกินกินได้เลยมันบอกนี่แหละที่ฉันอยากกิน มีขายทั้งแบบติดมันและไม่ติดมัน อันนี้คือไม่ติดมันนะคะ แบบติดมันจะแพงกว่ามาก แบบไม่ติดมันจะถูกค่ะ ถูกมากๆเลย วันซื้อถุงละยี่สิบเก้าโครนก็ ถุงละหนึ่งร้อยบาทโดยประมาณ ราคาเท่ากับมันฝรั่งถุงใหญ่นะคะ อืม มันฝรั่งทอดนะคะ ชอบกินข้าวมือเดียว แล้วก็ดูเกะกะเกะกะเนาะ อืม อิ่มแล้วค่ะทุกคน อืม กินผักให้หมดก่อน ภารกิจหนึ่งวันหลังเลิกงานนะคะเอ้ย ตอนนี้ก็พักผ่อนสำหรับ กับข้าวมื้อเย็นวันก็ทำไปแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ขอส้มหนึ่งลูกก่อน เผ็ด อยากกินอะไรหวานๆ คากิหรืออะไรนะ ลูกพลับหมดค่ะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องซื้อ ชอบมากๆเลย ช่วงนี้เรียกว่านาทีทองเราต้องกิน มีให้กินเราต้องกิน อืม อืม ส้มหวานใช้ได้ วันซื้อส้ม ไม่ไม่เห็นว่าเขาเขียนว่ามาจากประเทศอะไรนะคะ สามกิโลหนึ่งร้อยบาทค่ะ ซื้อมาจากห้างลินที่มันไปซื้อคราวที่แล้วนะคะ ราคาดูเหมือนจะถูกมาก เพราะว่ามันเป็นส้มที่มีเมล็ดค่ะ อะไรที่มีเม็ดอยู่ข้างในฝรั่งจะไม่ค่อยกินนะคะ เขาไม่รู้จักการเอาเม็ดออกค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นมันจะมีราคาถูก แปลกใจแต่ลูกนี้ไม่มีเม็ดเลยค่ะ บางลูกเม็ดเพียบ ยี่สิบ ยี่สิบ สามสิบ เม็ด อืม ที่รีบกินเร็วๆเนี่ยอยากดู อันนี้ไม่มีเม็ดเลย อย่างสามีวันเหมือนกันนะคะ ถ้าผลไม้มีเม็ดต้องบอกเขาก่อนค่ะว่ามีเม็ดนะเธอต้องเอาเม็ดออก อืม ลูกนี้โชคดีไม่มีเม็ดเลย ลองอีกลูกหนึ่งมา จะให้ดูว่าที่มันมีเม็ดน่ะ เม็ดจะเพียบมากทุกคน เม็ดเป็นกำเลยค่ะลูกหนึ่ง เขาน่าจะคัดแหละ อืม เริ่มเจอแล้วนะ <laughs> เม็ดเพียบเลยทุกคน ครึ่งลูกค่ะ อืม พอแล้วนะคะ เสริมสร้างวิตามินซีให้กับร่างกาย อาทิตย์นี้หนาวทั้งอาทิตย์เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ๆน้องๆ ผู้ชมทุกท่าน ต้องขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ พรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้าเดินทางจากสวีเดนไปทำงานเช่นเดิม ขอบคุณที่ให้กำลังใจและสนับสนุนด้วยดีเสมอมานะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ บ๊ายบาย โชคดีมีความสุขทุกคนทุกท่านค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ